ครับ วีคนี้เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็ก็สนุกนะครับ ก็ดีทุกคนโชว์ดีอย่างที่คิดไว้ แต่ก็ก็เสียดายกับผลผลนิดนึงพูดตรงๆส่วนตัว
อืมอืม ส่วนตัวด้วย
<laughs> ใช่
เป็นยังไงบ้างครับคุณกรณ์
คือก็คือก็ ก็ขอพูดความในใจเลยก็แล้วกันก็คือแบบผมทำประกวดมา ห้าปี
ครับ
ทุกปีก็ทุกคนก็จะแบบได้รับ feedback มาว่า KPN ต้องเหมาะกับเสียงร้องอยากได้คนเสียงดี แต่คือทุกครั้งคนเสียงดีตกรอบคนแรกคือ
อืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบว่าคนบอกอยากได้เสียงดีแต่ทำไมไม่ช่วยกันแต่หลายคนก็พูดว่าทำไมต้องทำเป็นโหวตก็อยากให้เข้าใจรายการด้วยเหมือนกันว่าทุกอย่างที่คุณเห็นบนเวทีเราก็มีต้นทุนเราไม่ได้ได้มาฟรีเพราะนั้นคือถามว่าจะมาบอกว่าทำเป็นธุรกิจแน่นอนเป็นธุรกิจเพราะว่านี่มันไม่ใช่รายการการกุศลพูดตรงๆเนาะว่าแต่ว่าคือแบบในเมื่อเราเลือกคนเสียงดีมาให้แล้วเนี่ยแบบ
อ่าโห ครับ อ่า ครับ
ก็ไม่เชียร์กันเองก็ไม่รู้ทำยังไงเนาะว่า
เหมือน เหมือนว่าตอนนี้เรารู้สึกเสียดายลูกศิษย์นอย
เออเรานอยอะไรอย่างงี้
ใช่คือแบบ
ไปเลยใช่
คือคือด้วยน้องส่วนตัวเองคือแบบ บ้านเขาก็ไม่ได้ฐานะดีอะพูดตรงๆเนอะปะก็ทำแบบช่วยพ่อแม่อะไรเงี้ยเออก็แบบมีความสามารถก็เห็นใจอะพูดตรงๆเออ
ครับ อืมอืมอืมแสดงว่า
พูดแล้วโกรธ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เหมือนเหมือนว่าเราแบบ ขาดคนแบบ
ครับ
ที่เสียงดีไปแล้วอย่างเงี้ยใน
อ่า
ใช่
รายการ
ใช่
คุณภาพในเรื่องเสียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็คือแล้วเขาทำได้ทุกอย่างทุกทำได้ครบด้านอ่ะเพลงดีเพลงเพลงช้าก็ได้เพลงเร็วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนอะปะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วคือแบบว่าคือแบบ คือคนคนรู้จักเขาทั้งเมืองคนพูดถึงลูกปลาทั้งเมืองเนี่ยแต่ว่าแบบคะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยราดมาตลอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วแล้วอย่างเงี้ยมัน
ครับ
คนก็คิดว่าจะมีโหวตกลับไหมครับ
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีกติกาเพิ่มขึ้นมาใหม่หรืออะไรอย่างงี้หมดกลับอ่า
ไม่มีครับ ไม่มีไม่ไม่มีครับ ก็คืออันนี้คือเรียนตรงๆนี่คือเป็นเหตุผลที่เราตอนคิดเราคิดกลไกรายการด้วยว่าแบบว่าคือ
ครับ
เราเอาออกทีมละหนึ่งคนเพราะว่าถ้าเป็นระบบเดิมที่ออกวีละคนเนี่ยสุดท้ายที่เหลืออยู่แน่นอนครับเหลือแต่ทีมสีน้ำเงินหมด
เออเอออย่างงี้
นะอันนี้คือเป็นถึงเป็นกลไกว่าอย่างน้อยให้คนเสียงดีเนี่ยมีโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับเท่ากับใช่
อ่า อย่างนี้คุณกรณ์ออกมาพูดแบบนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็จะไม่น้อยใจเหรอครับว่าเอ้ยในใจว่าอย่างนี้อยากได้แต่คุณภาพเสียงอย่างเดียว
ครับ ก็ไม่น้อยไม่จริงไม่น้อยใจหรอกเพราะจริงๆคือแบบว่าก็ต้องยอมรับว่าน้องๆเด็กสีน้ำเงินเนี่ยอนาคตในวงการบันเทิงเขาสดใสกว่าอยู่แล้วเนอะป่ะใช่
อ่าฮะครับผมอย่างนี้แต่โอกาสทางโอกาสทางในวงการบันเทิงสีแดงน้อยกว่า
ครับ ใช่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 
อ่า
พูดตรงไปเปล่า